ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ มาพบมาเจอกันครับ สมเกียรติอ่อนนิมนต์ชาแนลนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่โรงแรมชลจันทร์นะครับเด้อ โรงแรมชลจันทร์นะครับ โรงแรมชลจันทร์ พาแขกมาพัก รถทัวร์ก็จอดเยอะอยู่พอสมควร เช้านี้ก็ไม่ได้ออกหรอกครับ ไปออกทีก็เที่ยงครึ่ง ออกไปกินข้าว กินข้าวที่พัทยาใต้นะครับ ชีวิตการทำทัวร์ครับ กลางวันนี่อยู่ยาก ร้อนมากที่พัทยานะ วันนี้ผมอยู่พัทยา เนี่ย นี่เป็นลานจอดนะ ลานจอดรถบัส เดี๋ยวจะไปหาซื้อบุหรี่ ร้านค้าเปิดแล้วมั้ง ไปซื้อบุหรี่สักแป๊บ ออกกี่โมง
8 โมงครับ
ออกเที่ยงครึ่ง
โอ้โห นอนรอเลย
นอนรอ ยังไม่กลับ นอนอีกคืนหนึ่ง
กลับแล้วผม
พรุ่งนี้ออกกลับไปก็ไปเข้าคิงพาวเวอร์ ออกคิงพาวเวอร์ส่งออกเลย หรือมีจ๊อดแฟร์บ้างก็ไม่รู้
ช่วงนี้วันแรก ไปตะวันแรกแล้วเหรอ
นะ
ไอ้เนี่ย
จ๊อดแฟร์เหรอ
จ๊อดแฟร์ไปตะวันแรกเลย ไปเที่ยววังแล้วก็มาเที่ยวเข้าโรงแรมแล้วก็ลงมา
นี่รถทัวร์ก็เริ่มออกทยอยออกพาแขกกลับกรุงเทพบ้าง กลับกรุงเทพบ้าง พาไปเที่ยวบ้าง แต่ของผมนี่อยู่อีกคืนนึง ออกเที่ยงครึ่ง พาแขกไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็ไปไหนไม่รู้ โปรแกรมเขาก็ยังไม่บอกนะครับ เนี่ยชีวิตทำทัวร์ก็เหนื่อย เหนื่อยบางทีก็ ร้อนมันอยู่ยากอะอยู่กลางวันเนี่ยอยู่ยากแบบ นอนในเก๊ะนั่งในเก๊ะเนี่ยโอ้โหแบบ พื้นเก๊ะก็จะเป็นในเนี่ย เป็นเลสสแตนเลสทีนี้มันก็ร้อนเนี่ยมันดูดความร้อนนะ ร้อน เฉลิมพัฒน์มาแล้ว07ร้านค้าไม่เปิดเลย ฮะ อันนี้จะเป็น ด้านนี้จะเป็นถนนสุขุมวิท ตรงนี้จะเป็นถนนสุขุมวิท ซอยเข้ามาในโรงแรมครับ บุหรี่ซองหนึ่ง SMS แดงครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ